สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เนาะแม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ จะเป็นคลิปที่ ห้า ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ แต่ว่าคลิปนี้แม่เพนจะพา เอฟ ซี ทางช่องโทรตามขอแนวทางรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะเนาะมืออื่นมือนี้สิบสี่มืออื่นสิบห้านะคะมืออีกสองมือเท่านั้นที่จะได้ลุ้นผลรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เอฟ ซี อีกสองมือเท่านั้นเด้อค่ะเนาะไม่เพ่นใส่ตุงหูย่อยบ่เคยใส่จักเทียลองมาใส่มันคือบ่ค่ะ บ่เคยใส่ตุงหูย่อยเนาะนี่ใส่แต่ตุงหูติดหูติดหูตลอดเลยบ่เคยใส่ย่อยแบบนี้จักเทียอ่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ทางช่องโทรตามพ่อว่าพ่องวดนี้จะได้มาตัวใดนะคะ ส่วนบนพ่อให้มาแล้วเนาะพ่อให้มาสี่เม็ดเดียวนะคะ ข้างบนสี่เม็ดเดียว พ่อให้มาสี่หกสี่เอ่อสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดเนาะเน้นที่สี่หกกับสี่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาตามเอาล่างดีกว่าเนาะค่ะ ว่าพ่อจะให้ตัวใดกันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพ่นด้วยนะคะ แล้วก็ <coughs> โอ้ย ขอโทษ <coughs> เบาหลายกับ <coughs> คันคอ <coughs> เอาแล้วก็ฝากด้วยเด้อค่ะนะคะผู้ใดอยากจะได้วัตถุมงคลนะคะ ของหลวงพ่อศิลาหรือว่าหลวงปู่มหาศิลานั่นเองเนาะก็ให้ทักไลน์มาหาแม่เพนได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะคะเนาะเบอร์โทรแม่เพนค่ะ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะคะ ฝากแอดไลน์แล้วก็หรือว่าโทรมาโทรมาแม่เพนบางเทื่อแม่เพนบ่ได้รับสายก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะเพราะว่าแม่เพนก็เฮ็ดคลิปลงคลิปโหลดคลิปถึงเวลาทำคลิปแบบนี้ก็บ่ได้รับ แล้วก็ถึงเวลาโหลดคลิปก็บ่ได้รับนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะว่าแม่เพนขี้คุยบ่อยากรับสายบ่แม่นเนาะค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้เนาะใช้เบอร์เดียวเนาะทั้งทำคลิปทำงานทั้งตอบไลน์นะคะเนาะแม่เพนแนะนำให้ทักไลน์มาจะดีกว่าเนาะค่ะ เอฟ ซี จะได้ตอบกันทางไลน์ง่ายกว่าเนาะเข้ากลุ่มแม่เพ็ญก็จะดึงเข้ากลุ่มให้ฟรีนะคะบ่ได้เสียเงินนะคะค่ะเข้ากลุ่มค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญพาโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันดีกว่านะคะโทรหาพ่อกันก่อนเนาะรับสายบ่เนาะ โทรหาพ่อหมอดูโบนัสปลดหนี้นะคะ มันซื้อ อากาศครึ้มครึ้มตากผ้า ยันผ้าบ่แห้ง ฮัลโหลค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออน้องเปลี่ยนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงใจหวยเราชุดเดียวได้ไหม
อีกครึ่งชั่วโมงหวยลาวเหรอคะ
กำลังทำอยู่
ถ้าถ้าหวยลาวเพนจะลงในกลุ่มนะคะถ้าโค้งสุดท้าย
เออโอเคไม่เป็นไรแล้วน้องน้องเพนโทรมามีธุระอะไรครับ
ก็ว่าจะขอรัฐบาลไทยล่างที่พ่อว่าจะให้
ก็ให้ไปแล้วไงล่ะ
ค่ะขอขออีกครั้งค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ทำคลิปค่ะเมื่อกี้ฟังพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
หกหนึ่งหกตัวเดียวหกหนึ่งหกสี่
ล่างเนาะล่างหกหนึ่ง
ล่างอย่างเดียววงกลมละหกหนึ่งเม็ดเดียว
หกหนึ่งกับหกสี่
ใช่ตัวรองหกสี่ตัวเด่นหกหนึ่ง
บนยังตัวเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
บนอย่างบนตัวเดิมเหมือนเดิม
ค่ะพ่อ
ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมีสามตัวบนบนนะ
ค่ะ
ครับครับลงลงโทรศัพท์ไปด้วยน้องน้องคำแพง
ค่ะค่ะกำลังทำคลิปลงให้นะคะ นี่ค่ะ นี่แหละเนาะ ที่เฮ็ดให้แม่เพ็ญผิดพลาดตัวเลขนะคะ เอฟ ซี พอเพิ่นกะ หลงหลงลืมลืมคือกับแม่เพ็ญ <laughs> เพิ่นแม่เพ็ญว่าเดี๋ยวพ่อให้เพ็ญโทรกลับเดี๋ยวเพ็ญจะอัดคลิปพ่อให้แนวทางรัฐบาลไทยโทรมามีอะไรคะลูกว่าซั่นโอ้ อ่ะได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขชัดๆนำกันนะคะว่า มีตัวใดแน่นะคะ ข้างบนให้สี่เม็ดเดียวข้างล่างให้หกเม็ดเดียวข้างบนก็มีสี่หก ข้างล่างให้หกสี่ก็แสดงว่าเอาเป็นบนล่างเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่า จะให้ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายมาแม่เพ็ญจะได้ทำคลิปบ่เนาะค่ะถ้าเบิ่งกันนะคะถ้าบ่ได้ทำคลิปก็จะได้ลงในกลุ่มให้นะคะ เอฟ ซี เนาะจะได้ลงในกลุ่มให้เท่านั้นนะคะลาวพัฒนา เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะ เอฟ ซี จะบ่มีบ่ทันบางเทื่อทันแล้วแม่เพ็ญจะเฮ็ดคลิปให้คือเก่านะคะ แม่เพ็ญยันแต่บ่ทันเลยล่ะเนาะ อ่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ หกกับสี่ติบนล่าง ข้างบนสี่ข้างล่างหกจับคู่มีหกสี่สี่หกทั้งบนทั้งล่างเนาะ ฝากด้วยค่ะขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็พ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะที่ให้แนวทาง กับแม่เพ็ญมาตลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยนะคะพ่อก็ตั้งใจทำสูตรมาให้แม่เพ็ญได้เอาลงให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เป็นแนวทางมาตลอดนะคะเนาะบ่ว่าแต่บ่ว่าแต่พ่อหมอดูเลขเด็ดหรือว่าเซียนอื่นๆอาจารย์อื่นๆสำนักอื่นๆที่ให้กับแม่เพ็ญมาหลายๆโดนแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปมาเริ่มเฮ็ด YouTube มาเพิ่นก็ให้มาอยู่ตลอดเช่นตาปากน้ำโพ แม่หลิว อาจารย์สวัยเนาะที่หลักๆอยู่ในช่องแม่เพ็ญนะคะ แล้วก็สี่เซียนนะคะของพี่พหัสเนาะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะบ่ว่าจะหาน้อยลาวพัฒนาขอให้ทุกคนโชคดีหมดทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ลาวแตกสามตัวตรงๆนะแม่นะคะ สองงวดแล้วเนาะตามพ่อหมอดูเลขเด็ดที่หลุดไปนะคะอ่ะเป็นแบบนี้แหละตัวเลขมีเข้ามีหลุดทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะเดี๋ยวเว้าลายใหญ่ห้าง เอฟ ซี จะว่ามาเว้าอีหยังอยู่นี่ ไปใส่กระไปเด้ว่าจะมาใหม่เนาะอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่าสั่งเด้อค่ะเนาะทำคลิปให้ฮอดแปดนาทีนะคะ อ่ะมาค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขชัดๆแคปหน้าจอเด้อค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเลย งวดนี้พ่อหมอดูเลขเด็ดให้มา บนวิ่งสี่ตัวเดียวให้มา สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด เน้นวงกลมที่ สี่หก กับ สี่เจ็ด ล่างวิ่งหกเม็ดเดียว จับคู่ หกหนึ่ง หกสี่ เน้นที่ หกหนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ เดี๋ยวมือเลขออกบางเทื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเด้อเนาะของพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะแคปหน้าจอนะคะ เอฟ ซี ไม่ใส่ละเบอร์โทรไปไหนแล้วอันนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองของบูชานะคะ หรือว่าจะสั่งจองครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตานะคะ ก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะเนาะเพราะว่า อ่า เบอร์นี้เนาะสั่งสามารถโทรสั่งจองของบูชาวัตถุมงคลหรือว่าจะเข้าไลน์กลุ่มนะคะ ก็ทักไลน์มาหาแม่เพนเบอร์ข้างล่างนะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก เด้อจ้าเนาะฝากด้วยค่ะอ่ะงวดนี้ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด ขอให้ปังๆทั้งบนและล่างนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ที่เว้าหลายเว้ายาวยืดยาวก็จะขอเวลาให้มันฮอด แปดเก้านาทีนะคะ ถึงจะตั้งโฆษณาได้นะคะอ่ะโชคๆมันๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ